ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับ ช่องนันทกร ระดากรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตให้ดู ว่าทำการหว่านปุ๋ย ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ๋ยนะครับที่หว่านไปนะครับ ก็จะเป็นสูตร 16-20-0 นะครับ ก็จะไม่เน้นยูเรีย เพราะว่า ไม่อยากให้มันงามเกินนะครับ ให้มันงามประมาณนี้แหละพอดี นะครับ ถ้าข้าวนาปีนี่มันงามเกินไปนี่ ในช่วงแรกๆนะครับ ที่เราหว่านปุ๋ยเร่งแตกกอ ไปนี่หว่านปุ๋ยเยอะๆไปนี่มันจะทำให้ต้น ข้าวมันสูงนะครับ ต่อมาก็จะล้มนะครับ เมื่อช่วงออกรวงนะครับเขาก็จะล้มนะครับ ถ้าต้นสูงเกินไป ก็จะไม่หว่านปุ๋ย ก็จะไม่เน้นยูเรียมากนะครับ ก็จะเน้น ไปที่การแตกกอมากกว่านะครับ ดู น้ำก็แห้งไปแล้วนะครับ ตอนหว่านนี้น้ำเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ฝนทิ้งช่วงนะครับ ก็จะมีพายุเข้า อยู่นะครับเร็วๆนี้ วันสองวันฝนก็จะตกนะครับ ก็จะพอดีนะครับ มาชะล้างน้ำ มาชะล้างหน้าดินนะครับ ที่มีปุ๋ยลงไปหารากของเขานะครับ ก็จะสวยงามนะครับ คาดว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวกข6พันเตี้ยนะครับ ดูการแตกกอครับ การแตกกอก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ หว่านปุ๋ยก็จะไม่ค่อยทั่วเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เน้นปุ๋ยมากนะครับ ช่วงนาปี นะครับ ก็จะมีบางจุดนะครับ ที่มันเหลืองอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอฝนนะครับ ตอนนี้น้ำก็ไม่เยอะนะครับ ดู ก็จะมีชอแฉะไปบ้างครับ เขียวพอดีเลยครับ ไม่เขียวมากจนเกินไปนะครับ แค่นี้แหละสำหรับผมนะครับ ผมว่า ถ้าเขียวมากจนเกินไปนี่เขาเรียกว่ามันงามเกิน ครับ มันงามเกินแล้ว พอช่วงออกรวงเนี่ยมันจะล้มนะครับ เพราะว่าถ้าต้นข้าวช่วงนี้เนี่ยมัน ให้มันอยู่ระดับนี้พอดีนะครับ อย่าให้มันสูงมากเกินไป ให้มันงามมากเกินไปนะครับ จะประมาณนี้ครับ อันนี้นะครับ ข้าวตรงนี้มันบางนะครับ ก็เลยเน้นปุ๋ยมากดูนะครับ เขาก็จะเขียวเป็นพิเศษเลย ตรงนี้เพราะว่าเน้นปุ๋ยนะครับ เพราะว่าแถวนี้ข้าวมันบาง นะครับ ก็แตกกอก็โอเคอยู่นะครับ แปลงนี้ก็ค่อนข้างจะงามเสมอกันนะครับ ดู นะครับ นี่ก็กข6ครับ แปลงนี้ดูครับการแตกกอครับ ดูครับ ตอนที่หว่านไปบางๆนะครับตอนที่อัพคลิปลงไปช่วงแรกๆนะครับ ช่วงแรกๆมันจะบางมากเลยแถวนี้นะครับ แต่พอมี น้ำมีปุ๋ยให้ปุ๋ยนะครับก็เริ่มแตกกอนะครับแตกกอก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับกข6พันเตี้ยต้องมารอรุ้น นะครับกันว่าผลผลิตนะครับจะเป็นยังไงนะครับ แปลงนี้หว่านปุ๋ยไปเยอะนะครับเพราะว่า <laughs> ข้าวมันบางนะครับกลัวว่ามันจะไม่หนามาก ดูนะครับ เขียวไปหมดเลยนะครับเพราะว่าหว่านหนา หว่านหนาจริงๆนะครับแปลงนี้ <laughs> 4 ไร่นี่ กระสอบ2 กระสอบเลยนะครับ เยอะไม่เยอะก็คิดดูเอาครับ ก็จะมีผักบุ้งครับ ดูครับ ผักบุ้งนะครับเจอปุ๋ย ก็เลื้อยลงไปนะครับเลื้อยลงไปหาข้าวนะครับ ก็จะเป็นภาระ <laughs> นะครับ ดูนะครับ สวยไหมครับกข105นะครับอัปเดตให้ดูนะครับ อายุข้าวน่าจะอยู่ที่50 วันนะครับประมาณ50 วันนะครับไม่แน่ใจ นะครับแต่ว่าประมาณ50 วันเพราะว่า เดือนหนึ่งมี30 วันผมหว่านวันที่1มิถุนากรกฎาคมวันนี้วันที่20เท่าไหร่นี่แหละนะครับก็อยู่ที่ประมาณ50 วันนะครับ30 40 50 50 วันนะครับ ต้นข้าวเขาจะประมาณนี้ครับสูงประมาณ30 เซนถึง45เซนติเมตรได้ครับ30ถึง45เซนติเมตรนะครับประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้นะครับ ก็จะเขียวเสมอกันนะครับแปลงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างนะครับด้านบนก็จะประมาณนี้ครับมีแปลงนี้นะครับ4 ไร่ แปลงนี้4 ไร่นะครับกข6แปลงนั้นก็2 ไร่ นะครับกข105แปลงนั้นก็อีก1 ไร่นะครับ ด้านบนก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปดู ด้านล่างตรงนู้นกันนะครับด้านล่างตรงนู้นนะครับ ข้าวนะครับด้านบนนี่คิดว่าน่าจะสวยกว่าด้านล่างนะครับ แต่ว่าด้านล่างก็โอเคอยู่ถือว่าโอเคนะครับ ก็รอชมครับ ครับผมตอนนี้นะครับก็มาถึงแล้วนะครับด้านล่าง นะครับอันนี้ก็จะเป็นเถียงนานะครับเถียงนาที่ผม มาอยู่ทุกวันนะครับ อันนี้นะครับ ก็ตัด นะครับ กิ่งปาล์มลงมานะครับเพราะว่ามันเป็นรกๆนะครับ แล้วก็นี่ครับ เก็บผักบุ้งมาด้วยครับว่าจะเอาไปให้ปลา นะครับเดี๋ยวตอนท้ายนะครับจะถ่ายให้ดูนะครับทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ ก็ตัดนะครับกิ่งปาล์มลงมานะครับให้มันโล่งๆสักหน่อยดู ครับตัดออกก็จะเป็นโล่งๆนะครับ <laughs> นะครับเข้ามาก็จะสวยเลย นะครับ โอเคนะครับ อุ้ย อาจจะได้ยินเสียงลมนะครับ ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับก็จะเป็นข้าวกข49นะครับที่ว่าทำเป็นข้าว ปลูกนาปังนะครับไว้ปีหน้านะครับ พอนาปีเสร็จนะครับก็จะทำนาปังนะครับแล้วก็จะเอา ข้าวกข49นะครับที่ผมทำนะครับ ในแปลงนี้นะครับเป็นข้าวปลูกนะครับ ก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับในการที่จะไม่ซื้อข้าวปลูกนะครับ อันนี้นะครับ สวยครับหว่านปุ๋ยไป1รอบแล้วครับอายุก็50วันนะครับอีกไม่นาน นะครับประมาณ ไม่กี่เดือนนะครับก็จะ เริ่มทำการตั้งท้องนะครับ อันนี้นะครับความหนาก็จะประมาณนี้ครับไม่ต้องหนามากนะครับ ต้องการให้เม็ดนะครับสวยๆเลย นะครับ ก็จะไม่หวานหนามากนะครับดู นะครับแต่ว่าถ้าขนาดนี้ก็ถือว่าหนา นะครับถ้าเทียบกับข้าวนาปีนะครับถือว่าหนา นะครับแต่ว่าถ้าเป็นนาปังก็ถือว่าไม่หนามากนะครับแต่ถ้าหวานจริงๆนี่ นะครับผมจะหวานหนากว่านี้มากนะครับ เพราะว่าต้องการให้ ผลผลิตเยอะนะครับก็ต้องหว่านหนานิดนึงนะครับ แต่ว่านี้เป็นข้าวปลูกนะครับก็จะไม่หว่านหนามากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องการให้เม็ดสวยๆเลย นะครับก็จะประมาณนี้ครับก็จะมีหญ้าขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าไม่มากนะครับ นี้นะครับกข49นะครับ สวยๆเลยครับแต่ถ้าไม่มีหญ้านี่จะสวยมากเลยนะครับดู นะครับมองไปก็จะมีหญ้าบางๆเพลาๆไปนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าหนา นะครับตรงที่มีหญ้าก็มีข้าวอยู่เยอะกว่าหญ้าอยู่นะครับก็ ถือว่าไม่เป็นปัญหานะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างไปถึงป่าไกลๆตรงโน้นนะครับก็จะเป็น ข้าวกข105ทั้งหมด นะครับแปลงนี้ก็จะเป็นข้าวกข105นะครับแปลงนี้หญ้าเยอะที่สุดนะครับ ดูนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเป็นข้าวนาปีนะครับอายุค่อนข้างนาน นะครับ ก็จะคิดว่ามันน่าจะได้ตัด นะครับจะตัดใบข้าวออกนะครับเยอะอยู่นะ ครับ ก็จะตัดทุกแปลง ทุกแปลงเลยนะครับว่าจะตัด แต่ว่าน่าจะไหวไหม <laughs> จะไหวไหมแค่นั้นเองนะครับว่าจะตัดอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวกข105เหมือนกันนะครับแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ก็105นะครับ ยาวไปจนถึงป่าตรงนู้นนะครับ ถึงถนนไกลๆตรงนู้นเลย นะครับ ก็จะเป็นข้าวกข105เหมือนกันนะครับข้าวกข105ทั้งหมด นะครับก็จะทำขายนะครับหว่านปุ๋ยหมดแล้วนะครับมองไปนี้ก็จะเขียวไปเลย นะครับ ครับผมนี่นะครับก็เอาผักบุ้งนะครับมาให้ปลานะครับดู นะครับปลาส่วนมากนะครับก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับที่เอามาปล่อยนะครับ ก็จะปล่อยแบบธรรมชาตินะครับให้เขากินแบบนี้นะครับ ก็อยากจะพูดอีกนิดนึงนะครับการทำนาปีนี้เนี่ยผมว่ามันมีความเสี่ยง นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงโควิด -19 นะครับ มันเป็นช่วงของโควิด -19 นะครับแล้วทีนี้นะครับเขาปิดประเทศ นะครับปิดประเทศแล้วการส่งออกนี้น่าจะยากลำบากนะครับ ก็น่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่า ผลผลิตนะครับการเกษตรอย่างข้าวผลไม้อะไรต่างๆนี่การส่งออก นะครับก็น่าจะมีปัญหาอะไร ก็น่าเป็นห่วงนะครับชาวนานะครับ บางทีทำข้าวออกมาแล้วมันราคามันต่ำ นะครับราคาต่ำมันก็ได้ขายอยู่นะครับแต่ว่าปีนี้ นะครับเศรษฐกิจ ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่ นะครับไม่ดีเลยแหละนะครับก็น่าเป็นห่วงนะครับในเรื่องของการส่งออก นะครับไม่รู้ว่ารัฐบาลนะครับก็จะรับซื้อข้าว นะครับจากชาวนานะครับ ในราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะ ซื้อไหมนะครับ ก็น่าเป็นห่วงนะครับ ว่าปีนึงนะครับบางทีก็ทำนาแค่ครั้งเดียวนะครับบางพื้นที่นะครับ บางทีนี่ทำนาแค่ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวบางทีชาวนาบางคนนี่ก็จะ รอเฉพาะเงินนะครับจากการทำนานะครับขายข้าวอะไรว่า ปัจจุบันนี้มัน โควิดระบาดแล้วทีนี้ ก็มีหลายคนนะครับที่ตัดสินใจกลับมาบ้านนะครับมาทำไร่ทำนานะครับ ผลผลิต ก็จะ เยอะนะครับการส่งออกก็จะ น่าเป็นห่วงนะครับโควิดอย่างที่ว่าครับ ดูนะครับดูปลานะครับ อันนี้นะครับเป็นปลาที่ซื้อมาปล่อยนะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับ ปล่อยได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วมั้งนะครับ แต่ก่อนนี้ตอนขุดสระใหม่ๆนี่เอาปลามาปล่อยแล้วทีนี้โดนเขาช็อตนะครับเขาช็อตมาไปหมดเลย นะครับ ก็ตอนนั้นก็จะปล่อยปลานิล อย่างเดียวเลยครับ800 ตัวนะครับปล่อยลง นะครับตอนนั้น แล้วทีนี้เขาก็มาช็อตเอานะครับไปหมดสระเลยนะครับ มานาตอนเช้านี่มาดูสระโอ้ยมัน แปลกๆนะครับเช้าวันนั้น ปลามันลอยตายนะครับบางตัวมันลอยตายขึ้นมา บางตัวก็หงอยๆนะครับ หว่านอาหารลงไปมันก็ไม่กิน นะครับ พอเดินดูรอบสระโอ้โหเจอรอยปลอกสายไฟนะครับเศษสายไฟเลยทิ้งไว้ นะครับก็คิดว่าโดนช็อตนะครับก็ใช่จริงๆนะครับโดนช็อต นะครับ ก็ไม่เข็ดครับซื้อมาใหม่ <laughs> ซื้อมาปล่อยใหม่ครับซื้อปลาตะเพียนมาปล่อยนะครับ ก็เอาแหมาหว่านนะครับกิน ไปเยอะแล้วนะครับ ก็ได้กินอยู่นะครับ คลิปนี้นะครับฝากก็เพียงเท่านี้ครับกดติดตามผมด้วยก็แล้วกันนะครับให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ